ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับนัดก็จะมาสรุปเกี่ยวกับ patch ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ให้เพื่อนๆได้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็คือเป็น patch Battle for the Throne of Chaos นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับกระแสที่ออกมาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ลบมากๆนะครับ ก่อนหน้าวันที่ สิบสี่ แล้วพอ สิบสี่ มามีการเลื่อนอีก แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเมื่อคืนนะครับ ประมาณตีห้านะครับ ทาง Amazon นะครับก็ได้สร้างเรื่องสร้างดราม่าและก็สร้างเกี่ยวกับเขาเรียกว่ากระแสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Red
เซนเดอร์ขายบัตร Steam Wallet ต่างประเทศคุ้มๆ ฟรี Steam ไอ ดี พร้อมอีเมล ยังมี Apex Roblox FIFA และคีย์สุ่มให้ร่วมสนุกอีกด้วย รายละเอียดใต้คลิป
ไม่ว่าจะเป็นใน Reddit Forum หรือว่าใน Twitter หรือว่าในจะ streaming platform ต่างๆนะครับทำให้เหมือนกับหลายๆ คนเนี่ยหัวร้อนกันมากๆนะครับ เพราะว่าทาง Community Manager อีกคนหนึ่งนะครับเขาได้ออกมาพูดนะครับ ก็คือออกมาบอกว่านะครับ เดี๋ยวนัดเปิดให้ดูนะ ออกมาบอกว่าเนี่ยทางเราเนี่ยจะมีการเลื่อนนะครับ ก็คือ during the final testing for April อะไรเงี้ย คิว แอนด์ เอ team เนี่ยได้เจอ some critical issue นะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นปัญหาอะไรเนี่ยในการเหมือนกับทดสอบครั้งสุดท้ายก่อนที่จะปล่อยออกมานะครับ ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับ ช่วงเวลา หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากนั้นนะครับ โอ้โห ในแบบไม่ว่าจะเป็นในฟอรัมหรืออะไรแล้วแต่นะครับ แตกนรกแตกเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเอ่ย ก็คุณสัญญาแล้วก็แบบเหมือนกับปล่อยออกมาแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยคุณบอกว่าคุณจะปล่อยออกมาในช่วงวันไหน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ไง สรุปสุดท้ายเลื่อนนะครับอ่ะแล้วหลังจากนั้นนะครับไม่พอนะครับ ประมาณ หก โมงนะ จากตีห้าหกโมงไม่ถึง หก โมงนี่ซ้ำประมาณ สี่สิบ กว่านาทีนะครับ ทางเนี่ย Tracer นะครับเขาก็ออกมาโพสต์อีกนะครับว่าเนี่ยอยู่ดีๆนะครับเดี๋ยวนัดบอกให้ดูนะ เดี๋ยวนัดเปิดให้ดู เราต้องดูในทวิตนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยทางทีมงาน คิว เอ เนี่ยก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ปุ๊บเพื่อนๆจะรู้สึกไง แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยคอนเทนต์ April นะครับเราก็จะปล่อยตามเดิมวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็จะปิดเซิร์ฟเป็นเวลาบ่ายสองนะครับ แล้วก็เปิดอีกทีตอนสี่ทุ่ม หรือปิดประมาณ แปด ชั่วโมงนั่นเองนะครับอ่ะนั่นแหละ อันนี้ก็ถือว่าผ่านไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าใน patch เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับ patch นะครับสำหรับ patch นะครับเราจะเรียกสำหรับ patch นะครับจะเรียกว่า patch Battle for the Throne of Chaos นะครับก็จะเป็น patch ทั้งหมดของเดือนเมษายนนั่นเอง ซึ่งเดือนเมษาเนี่ยเหลือแค่อาทิตย์เดียวแล้วนะครับอ่า แล้วสปอตไลท์หลักๆ เพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะครับว่า Lance Master จะมาแล้วนะครับ และอีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็น South Vern นะครับอ่ะซึ่งทาง South Vern นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยอันนี้มัน edit ไปแล้วนะครับเขาบอกว่าเนี่ยทาง South Vern เนี่ยจะมีเหมือนกับ Chaos Gate แล้วก็ Field Boss มานะครับ ซึ่งตอนแรกนัดอ่านเอ๊ะ มันจะใช่เหรอ เพราะว่า Field Boss ใน South Vern เนี่ยมันต้อง drop Relic Accessory แล้วก็ Relic Ability Stone ถูกต้องไหม ซึ่งมันจะทำให้มันเกิดความแตกต่างของ Power Spike และมันทำให้ทำไม Amazon ถึง Delay Des Garuda หรือว่า Guardian Raid หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ไป เพราะว่า Guardian Raid ตัวนั้นเนี่ยมัน drop Relic Accessory นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆจะสามารถที่จะได้ Engraving ห้า แถวได้อย่างง่ายได้มากๆเลยนะครับอ่ะแล้วก็มีการ edit อีกนะครับ ตอน แปด โมงนัดอัดเสร็จเกือบหมดแล้วต้องมาอัดใหม่นะ นั่นแหละก็มีการบอกว่าเออเนี่ย Field Boss แล้วก็ Chaos Gate เนี่ยจะเลื่อนไปนะครับ แต่จะมี Activity นะครับ คล้ายๆกับ Chaos Gate แต่จะเป็น Weekly เข้ามาแทนนั่นเองนะครับ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ย we apologize for an early communication นะครับ that stating Thunderwing and Chaos Gate would be available เนี่ยเป็นเหตุผลนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะ drop เหมือนกับของ Relic ซึ่งถือว่าเป็นของอีก tier หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ อ่านี่ก็ถือว่าถือว่าทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วไม่มีอะไรอัปเดตมากกว่านี้อีกแล้วนะครับ และเพื่อนๆ และ i level requirement หรือ i level ขั้นต่ำในการที่เพื่อนๆ จะสามารถเข้า South Vern หรือว่าทำ main quest ใน South Vern ได้ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นั่นเองนะครับผม แล้วเราก็มาเรื่องสำคัญดีกว่านะครับ เพื่อนๆถามมาเยอะเลยนะว่า Feitan Pass เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นัดจะทิ้งหน้าจอไว้ข้างบนนะ เกี่ยวกับรายละเอียดหลักๆนะครับสำหรับ Feitan Pass นะครับมันจะ skip เพื่อนๆนะครับตั้งแต่เพื่อนๆเลเวลหนึ่งเนี่ยไปจนถึงเลเวลห้าสิบและ i level เก้าร้อยหกสิบ เลยก็คือเพื่อนๆไม่ต้องทำ progress เกี่ยวกับ tier หนึ่งแล้วก็ tier สอง ตอนแรกๆนะครับอ่าและ requirement หรือสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำคืออะไร บอกไว้ก่อนนะครับ Feitan Pass ไม่เสียตังค์นะครับฟรีนะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำนะครับง่ายนิดเดียวนะครับ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งใน ถ้าตัวละครใดตัวละครหนึ่งของเพื่อนนะครับในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆนะเพื่อนๆ i level เกิน เก้าร้อยหกสิบ แล้ว และผ่าน quest เฟยตันแล้ว และสามารถดูง่ายๆนะครับ และสามารถที่จะลง Abyssal Dungeon เก้าหกศูนย์ ได้นะครับ แปลว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะรับเฟยตัน Pass ได้ฟรีเลยนะครับ ซึ่งวิธีการรับเนี่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนัทจะทำวิดีโอนะ ถ้าสมมติแบบเซิร์ฟกลับมา แล้วก็ถ้าสมมตินัทได้เหมือนกับเฟยตัน Pass นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้เข้าเกมก่อนนะครับ เพื่อนๆรับเฟยตัน Pass ใน ไอ ดี และเซิร์ฟนั้นๆ เท่านั้นที่เพื่อนๆจะเล่นนะครับสำหรับนัดนัดจะเล่น Thailand นัดก็ต้องเข้าตัวละครใน Thailand แล้วก็ไปรับบัตรนะครับ หรือถ้านัดจะเล่นโมโกโกะนัดก็ต้องเข้าในโมโกโกะเพื่อรับ ไอ ดี นั้นๆนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยบัตรมันไม่สามารถใช้ข้ามเซิร์ฟได้นะ เรื่องนี้นัดเรียนรู้มาแล้วจาก Trixian Pass ก็คือที่มันแจกฟรี สอง ตัวนะครับทำให้นัดแบบ progression ช้าไปกว่าคนอื่นเลยนะอ่ะอันนี้ก็เป็นเฟตัน Pass นะครับแล้วก็เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับอีเวนต์ใหม่เอาสั้นๆ ง่ายๆนะครับก็จะเป็น Express Mission นะครับนัดไม่รู้น่าจะเป็นส่งของแหละคำว่า Express นะครับก็คือมันจะเป็นส่งของแบบเมือง tier หนึ่งไป tier สอง ก็คือ North Vern Rohendel Yon และเฟตันอะไรต่างๆนะครับซึ่ง requirement ที่จำเป็นจะต้องทำนะครับต้องต่ำกว่าเลเวล ห้าสิบ นั่นเอง ซึ่ง requirement ที่จำเป็นนะครับก็คือห้ามเกินเลเวล ห้าสิบ และห้ามเกิน i level หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ ซึ่งอีเวนต์เนี่ยหรือกิจกรรมเนี่ยถูกออกแบบมาให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะ skip tier หนึ่ง tier สอง หรือ progress tier หนึ่ง tier สอง ได้เร็วยิ่งขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยขึ้นไป tier สาม ได้เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ย abundance of material เนี่ยก็คือพูดง่ายๆเนี่ยของแจกเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น silver honing material นะครับ major potion engraving หวังว่ามันจะเป็นสีทองนะและอื่นๆนะครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ยน่าจะคล้ายๆกับกลางปีนะครับในมุมมองนะนะแต่เขาพูดว่า abundant นะมันก็น่าจะมากกว่านะ และยังไม่ confirm นะครับว่ามีของ tier อะไรบ้างนะคิดว่ามันก็น่าจะมีของเหมือนเดิม tier หนึ่ง tier สอง tier สามนั่นเองนะครับอ่ะและเขาก็บอกว่าอันเนี้ยมันสำหรับมันสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับ และเขาก็บอกไว้ว่าสำหรับผู้เล่นที่แบบเหมือนกับ tier สามขึ้นไปแล้วนะครับ มันก็ทำให้ผู้เล่นที่แบบผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นที่มีแต่ตัว tier สามขึ้นไปแล้วสามารถสร้างตัวละครใหม่ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่า patch เนี้ยตอนแรกเพื่อนๆจะสร้างตัวละครได้แค่เท่าไหร่เอ่ย เพื่อนๆจะสร้างตัวละครได้แค่ สิบสอง ตัวนะครับ มันจะเพิ่มจาก สิบสอง เป็น สิบแปด ตัวนะ ก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะสร้างตัวละครได้เพิ่มขึ้นอีกตั้ง หก ตัวเลยนะครับ อันนี้นะเสริมไปนะอ่าซึ่งอีเวนต์เนี่ยมันจะยาวไปจนถึงสิ้นเดือน หก ก็คือวันที่ สามสิบ เดือน หก นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับ Store Update ดีกว่านะครับ Store Update นะครับเป็นสิ่งที่รอคอยและนัดได้พูดไปเมื่อวานแล้วนะครับ ก็คือก็คือก็คือ Ark Pass นั่นเองนะครับสำหรับ Ark Pass นะครับก็จะเหมือนเกาหลีเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ของรางวัลข้างในเนี่ยนัดไม่มั่นใจนะ สิ่งที่เหมือนเกาหลีเป๊ะๆเลยก็คือจะเป็นสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงและก็ชุดนั่นเองนะครับอ่าก็ชุดเนี่ยก็ออกเป็นแนวแบบเรียบหรูสักหน่อยนะเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ Noble Banquet นะครับอ่าก็ทำให้เพื่อนๆแบบสามารถแต่งแล้วก็เรื่องการเลือกสีเนี่ยนัดไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวถ้าสมมุติยังไงถ้า Ark Pass ออกแล้วแล้วก็เซิร์ฟเปิดแล้วเดี๋ยวนัดจะลองแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันในคลิปต่อไปนะครับอ่ะเรามาดูต่อไปนะครับก็คือ Ark Pass เนี่ยจะมีอยู่ สาม ระดับด้วยกันนะครับ นัดเอาทิ้งไว้ข้างบนแล้วนะ ก็คือจะมีแบบฟรี แล้วก็แบบพรีเมียม แล้วก็ซูเปอร์พรีเมียมนะครับ ฟรีก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์อะไรเลยเพื่อนๆได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนพรีเมียมเนี่ยราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย บาทขึ้นอยู่กับ rate เงินนะ และซูเปอร์พรีเมียมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย บาท หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับค่าเงินนะ แต่ประมาณนี้นะครับ บวกลบอยู่ที่ประมาณ ร้อย สองร้อย นะครับ ไม่เกิน พันสองร้อย ถือว่าเป็น Battle Pass ที่คุ้มมากๆ ถ้าเราเปรียบเทียบกับเกมมือถือทั่วไปในสมัยนี้นะครับอ่ะและถ้าสมมุติเราดูราคาจริงๆ ก็คือมันอยู่ที่ พันห้าร้อย Royal Crystal นะครับสำหรับพรีเมียมเฉยๆนะ ถ้า Super Premium ก็จะเป็น สามพัน Royal Crystal นะครับ นัดไม่มั่นใจนะว่ามันต้องซื้อทั้ง สอง อันเพื่อที่จะเหมือนกับอัปเกรดไปหรือเปล่านะครับ แต่นัดคิดว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อแบบซุปไอพรีเมียมแล้วก็เพื่อที่จะอัปเกรดเป็นซูเปอร์พรีเมียมครับ นัดคิดว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆซื้อซูเปอร์พรีเมียมเพื่อนๆก็จะได้ของจากพรีเมียมไปเลยนั่นเองนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะ ของรางวัลคร่าวๆก็จะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวนัดจะแปะลิงก์ไว้นะ ก็จะมีพวกมี gem silver นะครับ มีของจิบ เอ็น พี ซี นะครับ แล้วก็ honing material ทุก tier เลยนะ แล้วเพื่อนๆ มันจะเป็นกล่องแล้วเพื่อนๆเลือกเอา Pirate Coin แล้วก็จะมีเหมือนกับ skin set แล้วก็เมาส์แล้วก็เพชรนะครับ นั่นเองนะ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปรอดูตอนมันออกนะครับอ่ะ และที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆถามมานะครับว่าจะมี skin ใหม่ไหมนะครับ skin ใหม่ออกมา สอง อัน หนึ่ง อันใน Battle Pass นะครับ อีก หนึ่ง อันเป็น Exclusive Skin นะครับ ของทางอะไรเอ่ย ของทางของทาง Lance Master นะครับ เดี๋ยวนะจะเปิดให้ดูนะ ซึ่งของทาง Lance Master เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆ อ่า หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ถือว่าคล้ายๆกับแนว War Dancer เลยเนาะ ก็เพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะ โดยส่วนตัวนะคิดว่ามันก็เข้ากับธีมโดยปกตินะครับอ่ะก็ถือว่าโอเคเลย ก็เหมือนกับ War Dancer นะครับ แต่ในความคาดหวังของนัทนัทก็คาดหวังเกี่ยวกับชุดนอน ชุดเซ็กซี่ ชุดว่ายน้ำ ไม่งั้นก็เป็นชุดกระต่ายก็ได้เพื่อให้เข้า เกี่ยวกับเทศกาล Easter Egg ในช่วงนี้นะครับ แต่มันอาจจะติดเกี่ยวกับเรื่องเซนเซอร์ชิพหรืออะไรก็แล้ว แต่อาจจะเป็นเรื่องนั้นนะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ยังก็ถือว่ารอได้เพราะว่ามันไม่มีการเลื่อนยังไงก็ถือว่าโอเคละอ่ะมองในแค่นี้นะ มองในแค่นี้ตอนนี้ตอนนี้หวังแค่นี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ มาดูต่อก็คือจะเป็น general update ทั่วไปนะครับ ก็จะมีเหมือนกับ login bonus นะครับ ซึ่ง login bonus ที่เราได้มาอาทิตย์ที่แล้วนี่แย่มากๆเลยนะ แต่ก็ได้ดีกว่าไม่ได้แล้วกัน อ่า แล้วก็เราต้องรอดูนะว่ามันเยอะมากแค่ไหนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น improve นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบฟาร์ม secret map นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับเอาของตีบวกหรือ shard อะไรต่างๆนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องลงสี่รอบแล้วนะครับ เพื่อนๆลงรอบเดียว และถ้า ปาร์ตี้เพื่อนๆเนี่ยมี สี่ คนเพื่อนๆสามารถกดรับได้คูณ สี่ เลย มี สาม คนก็กดรับคูณ สาม นั่นเองนะครับโอ้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบสบายมากๆเลยนะครับแบบ easy easy นะประหยัดเวลาไปได้โคตรเยอะเลยแบบ สี่ เท่าอ่ะอ่ะและยังไม่พอนะครับ อันที่เพื่อนๆน่าจะ wow นะมันนัดพูดไปแล้วนะครับ ก็คือมันเพิ่มเกี่ยวกับ Character Slot นะครับทำให้เพื่อนๆสามารถฟาร์มได้เยอะขึ้น ใช้เวลามากขึ้นใน อาร์เคเชียนั่นเองจาก สิบสอง เป็น สิบแปด นะครับ เพิ่มมา หก นะครับอ่าและอันที่นัดลืมพูดไปนะครับ เพื่อนๆน่าจะสังเกตเห็นอยู่แล้วนะครับว่าเนี่ยคริสตัลในเกมเนี่ยราคากับอะไรมันไม่ make sense เลย เดี๋ยวนัดเปิดให้ดูนะสำหรับคริสตัลในเกมเนี่ยหลาย ๆ อย่างมันไม่ make sense นะครับ มันเลยต้องเกิดการ adjustment หรือว่าการเหมือนกับเปลี่ยนแปลงนิดนึงอ่านัดยกตัวอย่างแบบที่ง่ายมาก tier สามเพื่อนๆคิดดู เพื่อนๆเสียไป สองร้อยสี่สิบคริสตัลและเพื่อนๆได้มาแค่ สามร้อย ชิ้นมันคุ้มไหมมันไม่คุ้ม เพื่อนๆแบบใช้โกอ่ะซื้อ material ดีกว่ามันอันละเท่าสิบโกเองใช่ไหม มันถือว่าไม่คุ้มกันนะ มันก็จะมีการเหมือนกับปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ อ่า ก็อย่าลืมนะครับว่า เออ <coughs> มันก็มีการปรับแต่งนิดหน่อยเพื่อที่จะให้เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรจำนวนคริสตัลแล้วก็จำนวนของที่ได้เนี่ยมันเหมือนกับสมเหตุสมผลตาม progression ของผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับอ่ะและยังไม่พอนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะวันนี้นะครับอาร์เคเชียกลางปีนะครับอีเวนต์จะหมดลงแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสมุดหรืออะไรก็ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆสามารถแลกและเก็บไว้ได้นะครับแต่อันที่เก็บไว้ไม่ได้ก็คือเป็นสมุดอัปเกรดนะที่มันเป็นรูปนาฬิกานะครับมันจะหมดอายุแล้วเพื่อนๆควรที่จะตีบวกแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ มันถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะมันทำให้เพื่อนๆตีบวกติดได้ง่ายนะครับจาก หนึ่งสามห้าศูนย์ เพื่อนๆสามารถที่จะไป หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ก็ได้นะครับอย่าลืมไปแลกเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวสารคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับ patch วันนี้นะวันนี้ก็ปิดไป แปด ชั่วโมงนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับช่วงแรกเนี่ยทาง Amazon เนี่ยอาจจะเกิดการเขาเรียกว่าอะไรนะ miscommunication หรือการสื่อสารที่ผิดพลาดไปบ้างนะครับแต่เขาก็แก้ไขได้ทันท่วงทีหรือเปล่าวะมันก็คล้ายๆกับอาทิตย์ที่แล้วอ่ะที่แบบบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเราไม่ได้สัญญานะว่าเราจะออกวันที่ สิบสี่ แต่ทุกอย่างมันบอกเลยว่าคุณน่ะตั้งใจจะปล่อย Land Master แล้วก็ patch ใหม่ในวันที่ สิบสี่ ใช่ไหมแล้วอยู่ดีคุณก็มาเปิดไอ้ตัวเนี้ยอ่ะเดี๋ยวนะเปิดให้ดู ปล่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ excitement marketing นะออกมาประมาณอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะเปิดให้ดูนะ คือตรงไหนวะอ่ะก็คืออันนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ปล่อยตัวนี้ออกมาซะงั้นเลยนะครับอ่ะโอเคยังไงอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวสารคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับ patch วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สี่ นะครับอ่ายังไงนะก็คาดหวังว่าเพื่อนๆน่าจะรอเล่น Land Master นะครับสำหรับนัดนะครับเดี๋ยวนัดอาจจะไปพักผ่อนนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับ Battle Pass Lance Master แล้วก็ South Vern แล้วก็คอนเทนต์ที่ซอยย่อยนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับและช่วงนี้นะครับระวังนะครับของ tier สองมันแพงมากๆนะครับใช้โกใช้อะไรให้ระวังนะครับและคริสตัลราคาแพงมากๆนะครับอ่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอ่ะแล้วก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะเติม Steam และเป็น ไอ ดี ต่างประเทศนะครับ นัดแนะนำสปอนเซอร์ของที่ใจดีของนัดนิดนึงนะก็คือเป็น Point Sender นั่นเองนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนนะ ลิงก์อยู่ใน description นะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ให้กำลังใจโดยการกดไลค์กด subscribe มาคอมเมนต์แล้วก็มาดูไลฟ์นะนะครับ แล้วนัดก็ไลฟ์ทุกๆวันนะครับ เกือบทุกวันเลย ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่สมัครมาเป็น member นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ donate มาให้กำลังใจนั้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ